สวัสดีครับพี่ๆนาๆที่เข้ามารับชมช่อง Fishing J นะครับ นี่ก็คือหมายที่ผมมายิงนะครับ เมื่อกี้ผมยิงไปแล้วนะครับ ยิงชะโดครับ แต่ผมยังไม่ได้ตั้งกล้องตั้งอะไรเลยนะครับ นี่นะครับ มันลาก หมดหลอดเลยครับ เชือก โน่นนะครับที่ผมไปเอามาอยู่ตรงโน้นเลยนะครับ ไม่ได้ถ่ายช็อตยิงนะครับ ผมเพิ่ง ขึ้นต้นไม้ไปเมื่อกี้นะครับโน่นนะครับที่ผมขึ้นไปยังไม่ได้ติดกล้องติดอะไรเลยนะครับ นี่นะครับผลงาน ก็ประมาณ4 โลได้นะครับ ยิงเข้าจุดนี้เลยนะครับ วิ่งสุดยอดเลยครับ ตัว เขียวเลยครับ มันไล่กัดปลานิลนะครับเมื่อกี้ นี่นะครับมันไล่กัดปลานิลอยู่ตรงไอ้กิ่งไม้อยู่กลางน้ำนี่นะครับ พอดีเพิ่งขึ้นยางเสร็จด้วยครับยังกล้องอะไรก็ยังไม่ติดเลยครับ ผมก็เลยยิงเลยครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปนั่งอีกสักพักนะครับ ไม่รู้จะมี ปลาอะไรลอยอีกหรือเปล่าเพราะผมลงไปแล้วหมายน่าจะแตกแล้วครับ ผมอาจจะมาขึ้นต้นนี้ก็ได้ครับมีอีกต้นหนึ่ง เราดูตัวต่อไปกันครับ ผมก็ ย้ายมาอีก ต้นไม้ต้นหนึ่งนะครับ เพราะต้นนู้นผมลงไปเอาปลาชะโดแล้วปลามันน่าจะไม่เข้าแล้วนะครับ รอดูกันครับว่าจะมีปลาอีกไหม ปลานิลนะครับตัวไม่ใหญ่มาก โดนอยู่นะครับ ตัวเล็กครับน่าจะ3 นิ้วนี่แหละครับ ก็พอไป ทอดกินได้อยู่ครับ ทุลักทุเลครับบนต้นไม้ นี่ครับ ผมเก็บปลาก่อนนะครับ รอดูตัวต่อไปนะครับท่านผู้ชม ผมว่าน่าจะไม่ค่อยเข้าแล้วนะครับ เพราะผมลงน้ำเมื่อกี้ก็ นานอยู่นะครับ ลงไปเอาชะโด แล้ววันนี้โอ้โหเมฆ เต็มฟ้าเลยครับ ฟ้าไม่ค่อยโปร่งนะครับ มันออกครึ้มๆหน่อยครับ มันจะมองไม่ค่อยเห็นปลาครับ เดี๋ยวรอดูอีกสักพักครับ ผมก็ได้นั่งมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับ ปลาไม่ขึ้นเลยครับ วันนี้น่าจะพอแค่นี้แหละครับ เพราะ มันครึ้มใหม่แล้วครับฝน น่าจะได้ชะโดแค่ตัวเดียวนะครับ แล้วก็ปลานิลเล็ก ตัวสองตัวครับ ขอบคุณนะครับพี่ๆน้าๆที่เข้ามารับชมช่องผมนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ